มาแล้วครับ อี พี สองขึ้นมาถึงพระธาตุจอมจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูวิวรอบๆด้านก่อน โอ้ยงดงามครับ งดงามมากมาก งดงามครับงดงามโอ้ย เดี๋ยวถ้าฝนจะตก รอบๆพระธาตุจอมจันทร์ครับ สร้างมาปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามโดยครูบาทิพย์ เดี๋ยวเขาจะไปกราบพระธาตุ นะครับ ครูบาทิพย์เจ้าอาวาสวัดบ้านแหลวครับ วิวครับวิววิวสุดยอดสุดยอด วิวรอบพระธาตุครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ โอ้เป็นบุญ เป็นบุญขนาดครับที่ได้ขึ้นมาสักการะพระธาตุครับ มาถึงแล้วครับ นะฮะเราจะไป นมัสการพระธาตุกันก่อนครับ พระธาตุจอมจันทร์ วิวรอบข้างครับวิวรอบข้าง ผู้คนจะมามาท่องเที่ยวนะครับ หนึ่งในเก้าจอมของเชียงรายครับพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ครับ งามงามครับ วิวกดหน้าดูหน้าเอา